มันพบกับแมลงตัวอ้วน แต่ความเจ็บและความพยายามในการเคี้ยวนั้นมากเกินไป
สวัสดีครับก็ มาดูโจทย์ ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้
ขณะที่ตัวอื่นๆยังคงหากินต่อไป
โจทย์ได้บอกว่าลูกบอลลูกหนึ่งกำลังตกน้ำและสั่นขึ้นลงหลายรอบ
กล้าหาญ แปล แพ้ จึงหันมาหายา
ตรงนี้ทำนะครับ ก็ทำให้นะ
มันอ่อนแรงเกินกว่าที่จะทำอะไรได้นอกจากการนั่งพัก
ทำให้เกิดขึ้นผิวน้ำแผ่ออกไปเป็นรูปวงกลมเมื่อผ่านไป10วินาที คลื่นน้ำแผ่ออกไปได้รัศมีสูงสุด 20 เมตร
บาดแผลที่เจ็บมาก
โดยมีระยะระหว่างสันคลื่นที่ติดกัน เท่ากับ2เมตร จากข้อมูลดังกล่าวลูกบอลสั่นขึ้นลงด้วยความถี่ประมาณเท่าใด
แต่ตัวอื่นๆ เลือกหากินแล้วก็มาชุมนุมกันรอบๆทีละตัว
ก็ นี้ก็มาอ่านโจทย์เสร็จแล้วก็มาวิเคราะห์ โจทย์ว่า
บางตัวก็พยายามปลอบโยน ขณะที่ตัวอื่นๆก็รอ
โจทย์ให้อะไรมาบ้างนะขั้นแรกก่อนเราจะลองเขียนแผนภาพ ซึ่ง ถ้าลูกบอลตกน้ำเนี่ยสมมติว่าลูกบอลตกน้ำตรงนี้
พลังของมันหมดไปแล้ว
ลูกบอล เขาเรียกว่าลูกบอลเนี่ยทำให้เกิดเป็น เกิดน้ำกระเพื่อมนะขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ เราก็จะเห็นเป็นวงนะ เป็นวงของคลื่นนะแล้วก็ขยายขยายออกไป งั้น วงเนี้ยมันก็จะแสดง สันคลื่น
หลังคาตัวที่จางไปจาก
ซึ่ง คลื่นก็ เคลื่อนที่ออกไปใน
แต่กำลัง
แนวรัศมี
ไม่มีใครกล้าไปด้วย
ในแนวอย่างนี้ ขึ้นจะเคลื่อนที่ออกไปในแนวรัศมีนี้นะ
ลิตเติ้ลบอยและน้องสาวตัวเปื้อนไปเรื่อยๆ
ทุกที่ทุกทาง งั้น
มันไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว
ตรงเนี้ย ระยะจากศูนย์กลางจนไปถึงขอบเนี่ยก็คือระยะที่ คลื่นเคลื่อนที่ไปได้ซึ่งเราก็จะแทนด้วยตัว s งั้นโจทย์ก็
มันขึ้นลงก็ดูเหมือนว่า
จะบอกว่ารัศมี
สาว
ที่แผ่ออกไปเท่ากับ 20 เมตรเนี่ย
จะ ต่อไป
นั่นคือสิ่งที่โจทย์บอกข้อมูลมาอันหนึ่งก็คือ
ปล่อยก็จะเรียนโต
ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ไป ทีนี้เรามาดู อีกทีหนึ่งนะเขาบอกว่า
ก่อนอื่นพวกมันจะลง
เมื่อเวลาผ่านไป 10 วินาที
ไปดูว่า ปลอดภัยหรือไม่
อันนี้โจทย์บอกนะ โจทย์บอก ข้อมูลอะไรบ้าง โจทย์บอกข้อมูลว่า เมื่อเวลา t เราจะใช้ตัว t ตัวเล็กตัวนี้นะเท่ากับ10 วินาที
ในคราวนี้พวกมันได้เพื่อนบ้ ที่เป็นมิตรกว่า
S ตัวนี้แทนหน่วยนะครับ หน่วยที่เป็นวินาที ทำให้คลื่นเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ไป
ครอบครัวเมียแคทก็ทำความสะอาดขน
ก็จะแทนด้วยตัว S ซึ่งมันแทนระยะที่คลื่นเคลื่อนที่ไป
และให้ความ เพื่อทำให้สบายตัว
เท่ากับ 20 เมตร ทีนี้ก็บอกว่า โดยมีระยะระหว่างสันคลื่นที่ติดกันนะเรามาดูรูปตรงนี้นิดนึง นะถ้ากูวัดคลื่น เป็นลักษณะนี้ สันคลื่นก็คือส่วนที่สูงที่สุดนะ จากสันคลื่นถึงสันคลื่นหรือสองสันคลื่นที่ติดกันเนี่ย มันก็จะห่างกันเท่ากับ1แลมดา
ครู่หนึ่งมันก็ได้รับอนุญาตให้
นั้นแสดงว่า
ร่วมด้วย
โจทย์บอกมาให้ว่า แลมดาเนี่ย เท่ากับ 2 เมตร นั่นคือสิ่งที่โจทย์บอกมาให้ คราวนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ถามบ้าง โจทย์ถามว่า ลูกบอลสั่นขึ้นลงด้วยความถี่ประมาณเท่าไหร่นั่นก็คือลูกบอล ถามหาความถี่ของลูกบอลว่า f เท่ากับเท่าไหร่ โอเค จาก ตรง ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะ
ครอบครัวหยุดพักระยะยาว
จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดตรงนี้
และ11 สัปดาห์หลังจากผสมพันธุ์แม่เมียแคทก็จะให้กำเนิดลูกน้อย ลิตเติ้ลบอยเตรียมกรงไว้ให้ มันทำอย่างดีที่สุด
จากข้อมูลที่เราได้มาตรงนี้ เราก็ มาดูสมการนะ ซึ่งสมการของเราเนี่ย
พาแม่แคทมาร่วมมือด้วย ก็โดนเตะตายใหน้า
จากสมการนะเรามีสมการอยู่ จากสมการ เรามีสมการตัวนี้อยู่ v เท่ากับ
ลูกน้อยจะถือกำเนิดขึ้นใน
s ส่วน t เท่ากับ แลมดา หารด้วย t ตัวใหญ่ซึ่งมีความหมายว่าคาบนะ s ตัวนี้คือระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่ ส่วน t ตัวเล็กเนี่ย เป็น เวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ ไม่ มันจะต่างกับไอ t ตัวใหญ่ t ตัวใหญ่นี่คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ไปหนึ่งรอบหรือว่าคาบของคลื่นนั่นเอง แล้วก็เท่ากับ lambda f ทีนี้เราก็มาดูว่า จากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ย โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้ตัว t มา ก็คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ไป
นั้น
โจทย์ให้ตัวนี้มา
ในบริเวณที่มีฝนตกมาแล้ว
โจทย์ให้ตัวไหนมาอีก โจทย์ให้ระยะ
พวกมัน
ก็คือให้ตัว s ตัวนี้มา
มาก่อน
โจทย์ให้ตัว lambda มา แล้วถามว่า
แต่ทุกตัวก็ล้วนให้กำเนิดลูกช้า
ความถี่คืออะไร งั้นเราจะเห็นว่า
เวลาที่ผ่านไป
เรา สามารถใช้สมการ
วิลเบ อพยพไปยังช่องแคบตรงกลางเพื่อไปแท้
s ส่วน t เท่ากับ lambda f ได้นะ ก็ดึงมาเลย นะ ก็ใช้สมการเนี่ยเลือกสมการ เลือกใช้ สมการ โอเคขอโทษครับ เลือกใช้สมการ
3 สัปดาห์หลังถือกำเนิด
ก็
ลูกเมียแคทเทิล
s
ก็ออกมาเฝ้าดูโลกนอกโพรง
ส่วน t เท่ากับ lambda f ทีนี้เราต้องการหาตัวความถี่ f นะต้องการหาตัวนี้ งั้นเราก็จัดรูปสมการใหม่นะโดยที่ให้ด้านซ้ายมือเนี่ย
และคอยทรงกลดค่อย ที่เจ้าตัวน้อย
เป็นตัวที่เราต้องการจะ
ได้ แเป็นครั้งแรก
หา งั้นก็เอา lambda ลงไปหารนะก็จะได้ s ส่วน t คูณด้วย lambda จากนั้นเราก็แทนค่านะครับแทนค่า
แม่ของพวกมันให้นมลูกอยู่ใต้ดิน
จากนั้นเราก็แทนค่า เราก็แทนค่าตรงนี้ f
ลิตเติ้ลบอยและน้องสาวเฝ้าดูในยามที่เจ้าตัวน้อยกินนม
เท่ากับ s ก็หยิบมาเลยครับตรงนี้20 เมตร
กันและกัน ระหว่างที่แม่ให้นมน้อง
20เมตร
ใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่แม่จะเบบีบอย
แล้วก็ ตัว t ก็คือ10วินาที เอามาเลย10วินาที แล้วก็ lambda ก็คือ2เมตร แล้วก็พิจารณา คิดเลข
เนื่องจากมีไข่
แยกออกไปหน่วยก็แยกออกไปนะคิดแยกออกจากกัน
ใหม่ ครอบครัว ในโพรงนี้อย่าง
เราจะเห็นว่าหน่วยเมตร
เริ่ม
กับหน่วยเมตรเนี่ยหารกันได้
อ้วน
มันก็จะเหลือ
ครอบครัว
1 และหน่วยที่เหลืออยู่ตรงนี้ ก็คือเหลือหน่วย1ส่วนวินาที
มันอยากจะออกไปหาอาหารในที
นะครับ ตรงนี้เหลือหน่วย1ส่วนวินาที
ในขณะเดียวกัน
ซึ่งหน่วย1 ส่วนวินาทีเนี่ยเขาเรียกว่าเฮิร์ตซ์นะ
ตัวน้อยก็เริ่ม
ตัวเลขนะ ก็เหลือ20 20 ตรงนี้นักเรียนไป
ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว
คิดเลขได้เลยนะไม่ต้องมา ทำเขาเรียกทำรายละเอียดให้มัน บรรทัดเนี้ยสามารถข้ามไปได้เลยนะจริงๆแล้วก็ นักเรียนก็คิดเลขง่ายๆได้เลยตรงนี้ก็หารกันได้
ตอนนี้เช้าอากาศหนาวเย็นมาก
1 หน่วย1 ส่วนวินาทีก็เรียกว่าเฮิร์ตซ์
เมียแคทคงต้องอุ่นเครื่องก่อนออกไปหากิน
โอเคครับ ก็ตอบนะ โจทย์ถามว่า ลูกบอลสั่นขึ้นลงด้วยความถี่ประมาณเท่าใดนั้นคำตอบก็คือความถี่ในการสั่นก็เท่ากับ1เฮิรตซ์ครับ
น้อยดูเหมือน ว่า วันนี้เป็นของน้องสาว